มาครับฟินไปดีกับ yamaha ฟินทริปนี้ครับผมจะลุยฝนไปสัมผัสหมอกที่จังหวัดน่านนั่นเองครับเราจะไปกันที่ดอยสกาดก่อนนะครับจุดหมายของเราจุดแรกก็คือบ้านจักรพรรดินั่นเองครับเป็นบรรยากาศชิลๆที่หมอกลงตั้งแต่เช้าจรดเย็นไปเลยครับหลังจากนั้นเราจะขี่ yamaha ฟินขึ้นเขาผ่านโค้งไปกันที่หมู่บ้านสปันนั่นเองครับเป็นสถานที่แลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดสำคัญของจังหวัดน่านครับที่นี่ก็จะโอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับบรรยากาศหมอกยังมีให้เห็นตลอดทั้งวันเลยครับนอกจากนี้นะครับเรายังขึ้นไปที่วัดบ้านสปันนะครับด้านบนเนี่ยมองกลับลงมานะครับเรายังเห็นบรรยากาศของหมู่บ้านสปันอันสวยงามอีกด้วยครับการเดินทางจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับ มาครับทริปนี้ฟินไปดีครับ กับ yamaha ฟินเช่นเดิม จุดหมายปลายทางของทริปนี้ก็คือจังหวัดน่านนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สถานีรถไฟเด่นชัยจังหวัดแพร่ก็คือเราเอาทั้งตัว yamaha ฟินแล้วก็เราก็โดยสารมากับรถไฟด้วยนะครับคือทริปนี้ต้องบอกว่ายาวเลยครับไปหลายวันก็เลยตัดสินใจว่าเอาขึ้นรถไฟมาให้หมดทั้งคนทั้งรถนะครับซึ่งจริงๆรถไฟเนี่ยมันไม่มีที่จังหวัดน่านเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาที่จังหวัดน่านเนี่ยวิธีการที่จะช่วยเราที่สุดคือนั่งรถไฟมาลงที่เด่นชัยจังหวัดแพร่นั่นเองครับแล้วก็วันนี้จุดหมายที่ผมจะไปพักก็คือมันจะอยู่แถวอำเภอปัวแถวดอยสกาดอะไรแถวๆนั้นนะครับชื่อว่าบ้านจักรพรรดินะครับจากจุดนี้เนี่ยอีกประมาณสองร้อยกว่าโลก็จะถึงจุดหมายปลายทางครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน่านในช่วงเดือนมิถุนายนแบบนี้นะครับเข้าสู่ช่วงเดือนหน้าฝนเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งผมต้องบอกกันว่าผมไม่เคยมาเลยนะจังหวัดน่านตั้งแต่ทำทริปมาเนี่ยไม่เคยมาเที่ยวน่านเลยแล้วก็ตัดสินใจว่าจะมาลุยฝนนะครับเพราะว่าน่านเนี่ยเขาขึ้นชื่อบรรยากาศช่วงหน้าฝนนั่นเองไปครับวันนี้สองร้อยกว่าโลน่าจะไม่หนักหนามากครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทริปนี้นะครับก่อนออกเดินทางผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งเหมือนเช่นเดิมนะครับทริปนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันเครื่องของ เอ็ม เอ็ม ซี นั่นเองครับจะเป็นตัว Sportec สูตร สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคเลยน้ำมันเครื่องตัวนี้แล้วก็ทริปนี้ก่อนเดินทางก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็เส้นทางที่จากจังหวัดแพร่ที่จะไปจังหวัดน่านนั่นเองครับตาม จี พี เอส เนี่ยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบโลเราจะถึงจุดหมายนะครับ ซึ่งก็เร็วกว่าที่คิดนะ แล้ววันนี้สิ่งที่ดีงามคือเมฆมันเยอะครับเมฆเยอะทำให้แดดไม่ร้อนแล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นๆกำลังดีเลยครับเย็นสบายภูเขาข้างหน้านี่เต็มไปด้วยหมอกนะครับหมอกมันลงต่ำมากนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เริ่มจะสัมผัสได้ครับบรรยากาศหน้าฝนนะฮะหลายๆคนเขาชอบเที่ยวกันนะหน้าฝนนะ คือหน้าฝนมันดีอย่างมันจะได้บรรยากาศ เจอหมอกแน่ๆอากาศไม่ร้อนมาก แต่อุปสรรคก็คือเรื่องฝนนะครับถ้าเจอฝนตกหรือว่าฝนมันตกหนักมากๆอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะใช้เวลาในการเดินทางนานไปนิดนึง พอตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดน่านแล้วนะครับ ถนนก็จะเริ่มแบบลัดเลาะไปตามภูเขาครับ แต่ถนนดีนะ ก็ตอนนี้เวลาสักประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะครับ อีก สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ จะถึงที่พัก เราขี่มาหลักๆเนี่ยจะเป็นเส้น หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสองเก้า นะครับ จนพอมาใกล้ที่พักเนี่ยเหมือนมันเลี้ยวเข้ามาในย่านชุมชนนิดนึงนะ แล้วก็จะเป็นถนนที่เป็นแบบ ทางขึ้นเขาแบบนี้ครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าแถวๆที่พักจะมีบรรยากาศหรือวิวเป็นยังไงนะ คือ ดูมาคร่าวๆครับ ไม่ได้ดูแบบละเอียดอะไรเงี้ย แต่ว่าตั้งใจว่าวันนี้จะมานอนที่นี่คืนหนึ่งก่อน โอ้ ไปแล้วครับ หลังไหนไม่รู้เนี่ย ทางขึ้นตรงนี้ชันใช้ได้เลย ของเราจะชื่อว่าบ้านจักรพรรดินะครับ นี่ถึงแล้วบ้านจักรพรรดิ โอ้ยวิวดีอยู่นะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณสักบ่ายสองยี่สิบนะครับ จริงๆเนี่ยเรามาถึงน่าจะตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะประมาณนั้นนะครับ ก็ ตรงนี้ทั้งเวิร์กเนี่ยมันจะเป็นชื่อว่าอำเภอสกาดนั่นเองครับ ก็จะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดน่านครับ แล้วก็ที่พักที่เราพักวันนี้จะชื่อว่า บ้านจักรพรรดินะครับ น่าจะเป็นชื่อคนชื่อจักรพรรดินะครับ มันจะอยู่บริเวณด้านล่างของคาเฟ่ ด้านบนมันจะเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็อันนี้คือห้องพักของเราครับ วันนี้เลยก็คือห้องพักเนี่ยเขาคิดเป็นหัว ผมมาสองคนก็คือ สองพัน บาท เป็นราคาที่ช่วงน่าจะเป็นช่วง high season ช่วงนี้ สองพัน บาทก็จะเป็นห้องนอนส่วนตัวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะมีเตียงนะครับ แล้วก็มี จุดชมวิวต่างๆเนี่ยมีโต๊ะมีอะไรนั่งก็ที่แขวนของทั่วไปนะครับ บ้านมันจะเป็นเหมือนบ้านไม้นะ เป็น น่าจะเป็นบ้านของเจ้าของเขาเองครับ แล้วก็มาทำเป็นที่พัก อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครบนะครับ ฝักบัวแล้วก็ห้องส้วมทั่วไปปกตินะครับ จุดเด่นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศครับ ก็คือว่าถ้าเรานั่งตรงนี้เนี่ยนั่งบริเวณในห้องจากในห้องเนี่ย มันสามารถมองวิวออกไป ด้านนอกได้เลย แล้วก็ไกลๆตรงนู้นเราจะเห็นมันเป็นหมู่บ้านนะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เรียงรายตามหุบเขาอยู่ในนี้ครับ ตอนขี่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะมีหมู่บ้านอยู่ในนี้เนอะเพราะว่าทางที่เรามาเนี่ยมันเป็นทางแคบๆแล้วก็เป็นภูเขาเป็นหลักเลย แต่พอหลุดเข้ามาข้างในเนี่ยตรงบริเวณอำเภอสกาดตรงนี้ก็เห็นว่าโอ้โห มีบ้านมีชาวบ้านอะไรอยู่กันเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะไปหาอะไรกินแถวนี้ คิดว่ามันมีมันมีร้านข้าวมีคาเฟ่อะไรเนี่ยระหว่างทางเราก็เจอนะครับ ซึ่งจริงๆที่พักเราด้านบนก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีกับบรรยากาศช่วงเย็นเออผมลืมบอกไปที่พักเนี่ยครับเขาจะมีอาหารให้สองมื้อ ก็คือจะเป็นมื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้าพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวรอดูว่าบรรยากาศช่วงเย็นบริเวณจุดชมวิวตรงนี้จะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณเกือบเกือบสิบโมงแล้ว แล้วก็แน่นอนครับมาจังหวัดน่าน หน้าฝน และเมื่อคืนฝนตกด้วย บรรยากาศด้านหลังอย่างที่เห็นเลยครับ คือหมอกเนี่ยมันคุ้งมาตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็ตอนนี้จะสิบโมงแล้ว หมอกยังแน่นไปหมด ทำให้ตอนนี้เราไม่เห็นวิวหมู่บ้านไกลๆเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าถ่ายรูปมันอาจจะดูไม่ค่อยเห็นอะไรมากมาย ตอนนี้คือจะเอาโดรนเก็บบรรยากาศก็ไม่กล้าขึ้น เพราะว่าเอ่อหมอกมันเยอะมาก ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็เอ่อตื่นมาตอนเช้าประมาณหกโมงครับ เราก็ขึ้นไปทานอาหารเช้า ที่นี่เขาจะมีอาหารเย็นแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับสำหรับเอ่อที่พักของเราวันนี้บ้านจักรพรรดินั่นเองครับ แพลนของวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อจากจุดนี้ที่เป็นเอ่อตำบลหรืออำเภอสกาดเนี่ยครับเราจะไปกันที่สปันครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะผ่านเส้นที่เขาเรียกว่าถนนลอยฟ้าอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปหาที่ถ่ายรูปกับ Yamaha Finn วันนี้คิดว่าทางผ่านระหว่างที่ไปสปันเนี่ยคิดว่าน่าจะมีจุดที่ให้แวะถ่ายรูปหลายๆจุดครับ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันครับกับฟินไปดิ Yamaha Finn ที่จังหวัดน่านครับผม ก็ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยครับ เตรียมตัวเดินทางต่อ หมอกยังไม่ลดละเลยครับตอนนี้ แต่ก็อากาศดีนะ อากาศเหมือนนอนเปิดแอร์แบบสักยี่สิบสี่ยี่สิบสามอะไรเงี้ยครับ ที่นี่บรรยากาศมันเน้นเงียบสงบนะครับ ที่พัก จะเน้นเป็นที่พักที่เป็นบ้านเป็นหลังๆอะไรเงี้ยครับ โอ้บรรยากาศดีจัด ฟินเลยครับก็ขี่ออกมาได้ไม่ไกลครับ ฝนตก เลยต้องเปลี่ยนชุดกันฝนกันครับ นี่ครับ เสน่ห์ของหน้าฝน เจอเต็มๆ อุปกรณ์อะไรก็ต้องหาถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะ ทั้งกระเป๋ากล้องอะไรพวกเนี้ยเออบรรยากาศตอนนี้สุดยอดไปเลยครับ ทางข้างหน้าแทบมองไม่เห็น เราก็ไปกันช้าๆแล้วกันนะครับ อีกอย่างที่ต้องระวังคือถนนมันจะลื่นด้วยฮะโดยเฉพาะริมริมทางครับ จะมีเศษดินเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ผมอยู่เส้นถนนหนึ่งสองห้าหกอยู่นะครับ เรายังวนเวียนกันอยู่ในหุบเขา แล้วตอนนี้หมอกจัดมากครับ อีก ยี่สิบสอง โลครับ จะถึงที่พักที่ที่สปันที่เราจองไว้วันนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อะไรเนี่ยครับนี่ ซึ่งตอนนี้ชมวิวไม่เห็นวิวอะไรเลยนะ เพราะว่าหมอกจัดมาก มีรถจอดด้วยเนี่ย ต้องระวังเลยขี่อย่างเงี้ย คือจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ สุดยอดเลยโหหมอกจัดมาก เนี่ยครับก็มีคนมาแวะถ่ายรูปกันแต่ว่ามันไม่เห็นวิวอะไร เราไปกันต่อดีกว่าครับ
We have found our way. It's a brand new day. And we'll be making history. Are you with me? Won't you stay? We have come so far. This is who we are. And like the
ก็ตอนนี้ผมมาถึงแถวนี้เขาเรียกว่าบ่อเกลือครับ แล้วก็แวะเติมน้ำมันก่อน ไม่รู้ว่าจะมีปั๊มหรือเปล่า เจอปั๊มหลอดก็เลยเติมไว้ก่อนครับ อีกแปดโลเองถึงที่พักสปัน เส้นนี้มันเส้นหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จบจากสปันนะเราก็จะลงมาเส้นนี้ฮะที่พักวันนี้เราจะชื่อว่ามองว้ายายทาตาสมนะครับ โอ้โห แต่ดูจะถึงอยู่แล้ว ทางเข้าเป็นดิน เป็นดินแต่ว่ามันดีว่ามันไม่เละมากนะแถวนี้ที่พักเยอะมากเลยครับ เราไปอีกร้อยเจ็ดสิบเมตร โอ้โห เอาเรื่องว่ะ ขออย่าลื่นอย่างเดียวนะ มองว่าอะยายทาตาสมป่ะป้ายอะน่าจะใช่ที่นี่แหละครับ ก็เมื่อสักครู่ผมไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ที่พักนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งซึ่งเช็คอินแล้วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าที่พักเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราขี่ออกมานิดนึงมันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็มาหาข้าวกิน ซึ่งตรงนี้มันจะมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ใกล้ๆเลย ที่สำคัญคือเอ่อจุดที่เรานั่งกินกันเนี่ยมันก็เห็นวิวแม่น้ำแล้วก็สะพานภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศดีเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็คือชิลๆเลยนะครับผมสำหรับที่สปันที่จังหวัดน่านนะครับ มันจะสลับกันระหว่างครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีแดดสลับมาบ้างนั่นเองครับผม ก็จากที่กินข้าวเมื่อสักครู่นะครับ คือฝนมันตก ตอนนี้ก็คือออกไปถ่ายรูปลำบาก ฝนมันตกแบบสลับจุดๆอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันเปียกชื้นไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาดูที่พักวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่พักผมชื่อว่าเอ่อมองว้ายายทาตาสมนั่นเองครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นบ้านแล้วก็คิดหัวละหกร้อยบาท คือทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นพนักงานต้อนรับนะครับ <laughs> ที่เราจะเจอตั้งแต่ทางเข้าเลย จะมีน้องน้องแมวประมาณ สองสาม ตัวอยู่ทางเข้านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมพามาดูดูห้องก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราพักวันนี้ครับ ข้างในก็จะมีเตียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องมันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นแบบเป็นบ้านไม้อะเป็นบ้านไม้ที่เขาแบบยกสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะมีห้องน้ำในตัวด้วย แต่ว่าจะให้ดูว่าโหห้องน้ำนี่ทีเด็ดเลยนี่ครับ ห้องน้ำก็มีอุปกรณ์ปกติทั่วไปนะครับ อ่างล้างหน้าตัวห้องส้วมอะไรต่างๆ แต่ว่า เขามีนี่ให้ด้วย มีอ่างให้ด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอ่างแช่ตรงนี้นะครับ มันจะได้วิว ซึ่งแบบโหผมบอกเลยตอนนี้วิวหลักล้าน ดูครับบรรยากาศข้างนอกเห็นภูเขาเห็นหมอกนะครับ แล้วก็จะมีสะพานมีแม่น้ำด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบแช่นะ แล้วก็เปิดน้ำร้อนแต่ผมคงไม่แช่ เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่แนวนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เวลานานในการต้องเติมน้ำด้วยนะครับ โอเค ห้องน้ำว้าวแล้ว เดี๋ยวเรา ไปดูข้างนอกกันต่อว่าวิวด้านนอกเป็นยังไง เพราะว่า ตรงนี้มันจะมีระเบียงที่เราสามารถนั่งชิวๆด้านนอกได้ด้วยนะครับ ก็เดินออกมาจากตัวห้องตรงนี้ เราก็ยังจะเจอกับพนักงานต้อนรับเหมือนเดิม เนี่ยครับด้านนอกเขาก็จะมีบรรยากาศเป็นแบบว่าเป็นระเบียงด้านนอก แล้วเราสามารถนั่งชิวๆแบบนี้ มองวิวออกไป คือวิวหลักล้านจริงๆวันนี้นะครับ ก็ให้ดูคือ ตอนนี้ฝนมันตก แล้วก็มีหมอกแบบตามภูเขา ซึ่งภูเขาที่อยู่ตรงหน้าวิวเนี่ยสวยมาก เป็นภูเขาที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำเล็กๆ แล้วก็เราก็จะเห็นสะพาน ซึ่ง ถ้าเรานั่งชิวๆตรงนี้ข้อดีคือก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลผ่าน มีความเป็นธรรมชาติมากครับ แล้วก็ ผมว่าราคาก็ไม่สูงเกินไปนะสองคนพันสองเขามีอาหารเย็น และมีอาหารเช้าให้ด้วย คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ออกไปถ่ายอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวน่าจะว่ากันพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้ามีแผนจะไปที่วัดสปันนะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่ชื่อว่าหยุดเวลาคาเฟ่ รวมถึงเดี๋ยวเราจะลองขี่พาชมหมู่บ้านสปัน แถวนี้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนเช้า ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราปิดด้วยบรรยากาศ อาจจะเดี๋ยวถ่ายทำแลบตอนเย็นตรงนี้หมอกสวยมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ก็ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ตรงตรงนี้จะชื่อว่าคาเฟ่นะครับณหยุดเวลาคาเฟ่นะครับผมแล้วก็ด้านบนเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายรูปตรงวัดมาแล้ว ก็จะเป็นวัดมีโบสถ์อยู่หลังหนึ่งครับ แล้วก็ที่สำคัญคือด้านบนมันมีลานกางเต็นท์ด้วยนะ คือสามารถมาจอด motorcycle กางเต็นท์ได้นะครับเขาก็จะมีให้ใส่ตู้บริจาคนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่หยุดเวลาคาเฟ่ซึ่งด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าโอ้โหมองเห็นวิวสวยมากครับที่นี่ครับแต่ว่า วันนี้ที่มาเนี่ยฝนมันตกทั้งวัน ซึ่งตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็กำลังตกอยู่ด้วยนะครับผม ก็สำหรับฟินไปดีทริปนี้จังหวัดน่านถือว่าโอเคเลย ได้บรรยากาศฝนนะครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศภูเขาสวยงามมากกับครั้งแรกที่มาน่านนะครับ ยังไงเดี๋ยวทริปหน้าครับฟินไปดี อี พี ต่อไปผมจะยังอยู่ที่จังหวัดน่านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บแลนด์มาร์คสำคัญก็คือถนน หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ โค้งหมายเลขสามนะครับ โค้งหมายเลขศูนย์แล้วก็ถนนที่เป็นแบบถนนพับผ้านะครับ แต่ไม่รู้บรรยากาศจะเป็นยังไงยังไงต้องรอติดตามด้วยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ โอเคสำหรับฟินไปดีทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับกับจังหวัดน่านครั้งแรกครับผมเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าต่อครับ